เป็นไงบ้างครับพี่เนนวันนี้ บุกมาพ่ายสตูลหลังจากนัดที่แล้วนะชนะมา
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอยอมรับว่าสตูลเป็นทีมที่แข็งแกร่งจริงๆนะครับ ไม่ว่าทั้ง รูปแบบการเล่นนะครับหรือว่ารวมทั้งกองเชียร์นะครับซึ่งเป็น คนที่สิบสองนะครับที่ช่วยปลุกระดมนะครับต้องก็บอกว่า อยู่ที่จังหวะการเข้าทำประตูจริงๆนะครับ เราก็เสมอมาหนึ่งนัดแล้วก็รับในบ้านชนะปัตตานีมาครับนัดนี้ก็ถือว่ายังไม่เสียหายนะครับ ส่วนข้อบกพร่องต่างๆครับทางกับผมและทีมงานสตาฟโค้ชนะครับก็จะนำไปปรับปรุงแก้ไขนะครับเราจะพบหาดใหญ่ เอฟซีในบ้านต่อไปครับผม
แล้วลูกเกมวันนี้ รู้สึกไงบ้างครับ
สำหรับรูปเกมนะครับต้องยอมรับนะครับสตูลเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่ง พาสบอลการ pressing บอลนะครับบีบนะครับคือเขาเล่นบอล มาจังหวะ เท้าต่อเท้านะครับทำให้เราหลุดจังหวะหลุดหลุดพื้นที่นะครับสำหรับจุดนี้นะครับเราต้องปรับปรุงแก้ไขนะครับที่ของเราถือว่าโอเคนะครับทุกคนเต็มที่นะครับแต่มันอยู่ที่จังหวะนะครับของเขาการจบสกอร์ที่แม่นกว่าและคมกว่าครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับพี่เนน